สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเปิดกล่องของสะสมอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมนำเจ้านี่ครับ นี่ครับ จาก แอนิเมชัน 3D ของไทยเราเองนะฮะตัวนี้ เป็น จากเรื่อง ไฮเปอร์บอท นะฮะถ้า หลายๆท่าน ทันนะฮะมันฉายตั้งแต่ปี 2545 ซึ่งปัจจุบันก็ 20 ปีมาแล้วนะฮะของเล่นนี้ออกมา ในปี 2545 เช่นกันนะครับ มันเป็นจะว่าเป็น Big Soft ก็ได้นะแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันเป็น กระปุกออมสินและมันเป็น 3D ของไทยเราเองนะมันน่าภูมิใจตรงนี้แล้วก็ของเล่นนี่ หรือเจ้ากระปุกออมสินอันนี้เนี่ย สีแดง สดเลยนะฮะแล้วก็ใหญ่กว่า 1 ฟุตประมาณ 1 ฟุตไม่กว่านะประมาณแล้วกันนะฮะ แล้วมันชื่อ sprint นะฮะในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์อยู่5ตัวนะฮะ มีสีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวสีชมพูนะตัวนี้ชื่อ sprint นะฮะก็น่าจะมาจาก นี่นะฮะเป็นรถสกูตเตอร์นะฮะเขามีกระจกข้างอยู่1อันนะฮะ ไม่ได้หายไปไหนนะมันในแอนิเมชันมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วดู ที่ หัวเขานะฮะอันนี้จะเป็นอะคริลิกใสๆนะฮะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นลูกตานะฮะ สำหรับตัวนี้นี่ ผม อย่างว่ามันเป็นของเล่นเก่าก่อนถ่ายคลิปนะฮะ เนี่ยนะฮะผมทำมันแตกนะฮะ ซึ่งผมรู้สึก เศร้าใจมากนะฮะแต่ก็ เนี่ยแหละฮะสัจธรรมฮะมันเป็นพลาสติก พอมัน ได้เวลาแล้วมันจะกรอบมันเป็น PVC นะฮะเนี่ยนะเพิ่งทำแตกเมื่อกี้นี่เองนะฮะ ก็เลยต้องรีบมาบันทึกไว้แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความ สุข ของผมแล้วก็อยากจะแบ่งปันถึงแม้มันจะแตก แต่มันก็ยังอยู่กับผมเดี๋ยวผมจะนี่นะฮะใช้สกอตเทปแปะต่อนะฮะนี่เดี๋ยวดูด้านหลังกันเลยนะฮะ ว่ามันคือกระปุกออมสิน นี่นะฮะช่องใส่สตางค์แล้วก็ตรงนี้มันหายไปฮะสงสัย แคะแล้วก็ลืม แล้วมัน หายไป แขนขยับได้นะฮะนี่นะฮะ มือขยับได้แขนนี่ตรงข้อศอกหมุนได้ข้อศอกขยับได้เล็กน้อย นี่นะครับ sprint ตัวนี้20 ปีแล้วนะครับอย่างว่า มันก็ต้องถึงเวลาพลาสติกมันก็กรอบเนี่ยนะฮะข้างในมันเป็น กระปุกออมสิน ครับสีแดงสวยงาม ผมดูแล้วมันจะเหมือนกับ หนัง ซีรีส์ ที่ฉายทางทีวีของญี่ปุ่นนะฮะเรื่องโรโบคอน นะฮะถ้า ท่านไม่รู้จักก็ลอง search ดูใน Google ใน YouTube ก็อาจจะยังพอหาชมได้นะครับ เนื่องจากมันเนี่ยนะครับมันทำให้ผมเศร้าใจอาจจะพูดตะกุกตะกักไปนิดนึงนะ สำหรับคลิปนี้ เปิดกล่องของสะสม เนี่ยนะของเล่นก็ผลิตในไทยเหมือนกันของ Apex Toy นะฮะ20 ปีแล้วธรรมดาครับ ก็ เสียดายเสียใจ แต่ก็ต้องทำใจมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะ มันก็คงยังอยู่กับผมแต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ ขอลาไปด้วยเนี่ยแหละครับ กระปุกออมสิน sprint จาก ไฮเปอร์บอท แอนิเมชัน 3D ของไทยนะฮะ ของเล่นนี้ของไทยนะ ก็ถือว่าน่ารักเนี่ยตัวนี้ สำคัญมากเลยนะมันนิ่มๆนะเป็น PVC นิ่มๆมันก็ ใกล้จะ หลุดแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กด อะไรต่ออะไรนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเปิดกล่องของสะสมด้วยนะครับ แล้วติดตามชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ